หลังจากที่พระเอกนั้นเขานะครับก็สามารถเอาชนะศึกการประลองมาได้เรียบร้อยแล้วและมันก็สร้างความโกรธแค้นให้กับพวกตัวโกงแบบเป็นอย่างมากทำให้พวกมันนั้นก็ไม่ได้มาแต่งงานกับศิษย์พี่เสี่ยวชีเจียของพระเอกไปนะครับแต่ว่าตัวโกงมันก็กลับได้บอกกับโอหยางจุนไปต่อเลยว่าและเรื่องนี้เราเนี่ยนะก็ไม่เห็นจะต้องมาเป็นกังวลไปเลยเป็นเพราะว่าอันที่เราจะมาเชือดไก่ตัวเล็กๆอย่างเช่นไอ้เจ้าชิ้นนั้นและพวกเรานั้นก็ไม่จำเป็นนักหรอกที่จะต้องใช้มีดที่มีขนาดใหญ่เราก็ปล่อยให้พวกมันทุกคน นั้นก็ได้เล่นสนุกกันไปก่อนดีกว่าและเราเองก็จะได้ไม่ต้องมาแปดเปื้อนมือของตัวเองไปอีกด้วยแต่ว่าการที่พระเอกนั้นได้มาทำให้ตระกูลที่มีความยิ่งใหญ่อย่างพวกมันนั้นเกิดความขุ่นเคืองมันก็คิดเลยนะครับว่าจะไม่มาปล่อยพระเอกให้ได้มีชีวิตรอดไปอย่างแน่นอนและฉากนะครับผมก็จะตัดมาอีกครั้งที่ศิษย์พี่ของพระเอกอย่างเช่นศิษย์พี่ไปเหิงนั่นเองซึ่งเขานั้นก็ได้มายังที่นี่เพื่อมาแสดงความยินดีไปให้กับพระเอกซึ่งเขาก็ได้บอกไปนะครับว่าข้า ได้ยินมาว่าเจ้านั้นก็กำลังดื่มชาไปอยู่ณที่นี่ข้านั้นก็เลยอยากจะแวะมาหาเจ้าสักหน่อยนึงในฐานะที่เจ้านั้นก็ได้เป็นศิษย์หลักไปเรียบร้อยและนอกจากนั้นทางสำนักสวนหลิงนั้นก็จะเตรียมที่พักให้กับเจ้าเอาไว้อย่างดีและข้าผู้นี้ก็จะเป็นคนพาเจ้าไปเยี่ยมชมที่พักแห่งนั้นเองซึ่งพระเอกของเรานั้นก็มีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับและพระเอกเขาก็ทำการมอบของรางวัลตอบแทนแบบเล็กน้อยไปให้กับศิษย์พี่ซึ่งไปเหิงนะครับเขาก็ดีใจเอามากๆและในตอนนี้มันก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นฝ่ายพระเอกที่ต้องหยิบยื่นและก็มอบของไปให้กับเขาจากในตอนแรกที่พระเอกนั้นเพิ่งจะได้เข้ามาในสำนักตอนแรกๆและเขานั้นก็ยังไม่มีสิ่งของอะไรที่ติดตัวมาเลยนะครับผมได้ออกมาจากตระกูลฉินแบบมือเปล่ามาพร้อมๆกับพลังจิตวิญญาณแห่งเทพเจ้าสงครามและจากนั้นฉากต่อมาและไปเหิงเขาก็ได้พาให้พระเอกได้มาเยี่ยมชม งานประมูลซึ่งมันนั้นก็แน่นอนเลยนะครับว่าที่นี่มันก็จะเป็นที่ที่มีเอาไว้สำหรับแลกเปลี่ยนซื้อขายพวกอาวุธและวิชาลับหายากต่างๆมากมายด้วยซึ่งเมื่อพระเอกนั้นได้มาถึงและเขาก็ได้ใช้ ดวงตาวิเศษในการมองไปและเขาก็เห็นไปนะครับว่ามีแต่สิ่งของธรรมดาที่มันก็ถูกนำมาขายในราคาที่แพงเกินจริงและไปหึงเขาก็บอกไปเลยว่ามันก็ถูกต้องแล้วล่ะและถ้าหากว่าเรานั้นก็มีโชคอยู่บ้างเนี่ยนะเราก็อาจที่จะ พอได้สิ่งของดีๆติดไม้ติดมือกลับไปบ้างล่ะนะและพระเอกเขานั้นก็เดินไปต่อจนได้มาค้นพบกับดาบเล่มหนึ่งที่มันก็ดูน่าสนใจดีแต่ว่ามันก็ดันมีราคาที่แพงมากจนเกินไปแถมก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับและทันใดนั้นเองนะครับผมที่และพระเอกของเรานั้นก็ได้เดินมาจนกระทั่งได้มาเจอของดีเข้าไปแบบชิ้นหนึ่งซึ่งมันนั้นก็จะเป็นโสมโบราณนะครับซึ่งถึงแม้ว่า มันนั้นก็จะถูกขายไปในราคา ที่มันก็แพงก็จริงแต่ว่าพระเอกเมื่อเขาก็ได้ใช้ตาวิเศษเช็คดูระดับพลังของมันและเขาก็ได้เห็นไปว่ามันก็คุ้มค่าเกินกว่าราคา ไปถึงหลายเท่าตัวเลยทีเดียวและสมในระดับนี้มันก็สามารถขายในราคาที่แพงๆได้มากกว่านี้แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าคนขายเนี่ยนะครับเขานั้นก็จะยังไม่รู้ในสรรพคุณที่แท้จริงของมันซึ่งมันก็ส่งผลดีกับฝ่ายของพระเอกและในขณะที่ศิษย์พี่ไปหึงของพระเอกนั้นก็กำลัง โวยวายและต่อว่าพ่อค้าไปอยู่บอกไปนะครับว่าเจ้าน่ะก็มาขายในราคาที่มันก็แพงขนาดนี้เจ้าก็กล้าขายได้ยังไง นี่หรือว่าเจ้านั้นก็มีความคิดที่จะมาปล้นพวกเราไปให้มันหมดตัวแบบนั้นหรือยังไงล่ะแต่ว่าพระเอกเขานั้นก็ตอบกลับไปเลยนะครับว่าไม่เป็นไร หรอกนะศิษย์พี่และเดี๋ยวข้าน่ะก็จะเอาอันนี้แหละซึ่งศิษย์พี่ไปหึงที่เขานั้นก็กำลัง ยืนเถียงอยู่นั้นก็ถึงกับต้องงงไปเลยนะครับผมว่าพระเอกทำไมเขานั้นก็ถึงต้องยอมจ่ายราคาแพงๆเพื่อสมธรรมดา แบบนี้ไปกันแน่ซึ่งเขานั้นก็ได้เดินมาเพื่อที่จะถามกับพระเอกไปต่อว่าชิ้นนั้นเมื่อตะกี้นี้เจ้าจะคิดจะเอาแบบนี้จริงๆอย่างนั้นน่ะหรอและมันก็มีของอีกตั้งเยอะแยะนะอย่างที่นี่และพระเอกก็ตอบกลับไปเลยนะครับว่าข้าน่ะก็รับรองได้เลยว่ามันนั้นก็จะเป็นสิ่งของที่มันก็คุ้มค่ากับยาวิเศษ 10,000 เม็ดที่ข้าเพิ่งจะจ่ายไปเมื่อตะกี้นี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวและฉากต่อมาพระเอกกับศิษย์พี่นั้นก็กำลังที่จะเข้าไปในพื้นที่เขตต้องห้ามซึ่งเป็นงานประมูลเนี่ยนะครับซึ่งคนเฝ้าเขาก็บอกไปว่าห้ามเข้าไปเด็ดขาดและถ้าหากว่าเจ้าน่ะก็ไม่มีตราสัญลักษณ์ของศิษย์หลักซึ่งศิษย์พี่ไปหึงนั้นก็พยายามที่จะบอกไปว่าพระเอกเขานั้นก็เป็นศิษย์หน้าใหม่แต่ก็มีพลังที่สุดยอดมากๆแถมก็สอบเข้ามาได้ในอันดับที่1อีกด้วยและเขานั้นก็ทำการติดสินบนไปให้กับคนเฝ้าแต่คนเฝ้าทางก็ยังยืนกรานไปนะครับว่าจะไม่ให้ใครเข้าไปเด็ดขาดจนกระทั่งและพระเอกเขานั้นก็ได้มอบตราที่มันนั้นก็ไม่ใช่ตราของศิษย์หลักแต่ก็เป็นตราที่พระเอกได้มาจากสุดยอดปรมาจารย์ในสำนักนั่นเองซึ่งเมื่อคนเฝ้าประตูเห็นไปเนี่ยนะครับและเขานั้นก็ตกใจแบบเป็นอย่างมากเลยทีเดียวว่าทำไมเด็กอย่างพระเอกนั้นก็ถึงได้มีตราสัญลักษณ์ที่หายากแบบนี้ได้มันก็เหมือนเป็นตาแบบตำนานนะครับและเขาก็เลยอนุญาตให้พระเอกนั้นเข้าไป ได้แต่ด้วยดีซึ่งนอกจากนั้นและพระเอกก็ยังได้รับสิทธิพิเศษในการที่เขานั้นจะได้เลือกของวิเศษจากงานประมูลในครั้งนี้ไปได้แบบฟรีๆด้วยกันถึง3ชิ้นโดยที่มันก็จะไม่มีใครสามารถมาแข่งราคากับเขาได้อีกด้วยนะครับผมต่อให้คนคนนั้นจะมีเงินมากมายแค่ไหนก็ตามซึ่งศิษย์พี่ไปเหิงเนี่ยเขาก็ถึงกับต้องงงหนักแบบมากไปกว่าเดิมเป็นเพราะว่าเขานั้นก็ยังไม่ได้รู้เลยนะครับว่าตราสัญลักษณ์ที่พระเอกนั้นก็ได้รับมามันก็คืออะไรกันแน่ซึ่งศิษย์พี่ไปหึงเขาก็คิดในใจ ไปเหมือนเดิมนะครับว่าชิ้นนั้นเจ้านะก็มีสุดยอดตราสัญลักษณ์แบบนั้นอยู่ด้วยและข้าเนี่ยก็ไม่รู้อะไรหรอกว่าเจ้าได้มาได้ยังไงแต่ถ้าหากว่าข้าก็ติดตามเจ้าไปแบบเรื่อยๆแล้วล่ะก็ มันก็จะต้องส่งผลดีต่อตัวของข้าในอนาคตอย่างแน่นอนซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าศิษย์พี่ไปหึงและเขาเนี่ยก็จะเกาะพระเอกกินไปอีกนานหรือไม่และทันใดนั้นเองนะครับที่หนังก็จะเปิดตัวละครใหม่ซึ่งไอ้เจ้าหมอนี่มันก็จะเป็นศิษย์หลักอันดับที่หนึ่งของทางฝั่งขวาแถมก็มาจากตระกูลดังและชื่อของเขานั่นก็คือหนานกงเฉินและก็ยังมีระดับการเป็นนักปรุงยาที่มันก็เป็นขั้นสูงซึ่งเมื่อพระเอกทำการใช้ตาวิเศษเพื่อเช็คดูระดับพลังของเขาไปก็พบว่าหนานกงเฉินนั้นก็มีพลังที่มันก็สูงยิ่งกว่าหลิงซี่เสี่ยวอีกพอตัวนะครับผมซึ่งพอมาถึงแล้วเนี่ยเขาก็บอกกับพระเอกไปต่ออีกเลยว่าเจ้าน่ะก็คือฉินหนานใช่หรือไม่พวกบ้านนอกที่มาจากตระกูลฉินที่ยากจนอีกด้วยและข้าก็จะขอบอกอะไรกับเจ้าให้หน่อยก็แล้วกันว่าข้ากับตระกูลหลินนั้นก็มีความสนิทสนมแบบกันเป็นอย่างมากและเจ้าน่ะก็มาทำให้หลิงซี่เสี่ยวนั้นก็กลายเป็นคนพิการไปซะแล้วและเรื่องนั้นมันก็เป็นข้าเองนั่นแหละที่ผิดที่ไว้ใจหมอนั่นแบบมากจนเกินไป และข้าก็จะขอเตือนเจ้าเอาไว้หน่อยว่าอย่ามายโส โอหังให้มันมากนักต่อหน้าข้าคนนี้ไม่อย่างนั้นระวังจะจบไม่สวยซึ่งมันนั้นก็มีความพยายามที่จะมากดขี่ข่มเหงพระเอกของเราไปนะครับเพราะเห็นว่าพระเอกนั้นก็เป็นเพียงแค่ศิษย์หน้าใหม่และจากนั้นศิษย์พี่ไปหึงก็บอกต่อว่าไอ้เจ้าหมอนี่มันก็เป็นที่ยอมรับของปรมาจารย์จากสำนักนอกแบบมากมายเลยทีเดียวและทางที่ดีเราก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับเขาแบบนั้นน่าจะดีกว่าและขนาดข้าเองก็ยังต้องทำการก้มหัวให้กับหมอนี่แต่ทว่ามันก็แน่นอนนะครับว่าพระเอกเขานั้นก็ไม่ได้สนใจ อะไรมากมายนักและเขาก็เดินมานั่งที่เก้าอี้ยิ้มอย่างสบายใจ ที่งานประมูลแห่งนี้ซึ่งสิ่งของประมูลชิ้นแรกมันนั้นก็คือดอกไม้เจ็ดสีซึ่งมันก็จะมีคุณสมบัติที่เหมาะมากๆสำหรับศิษย์ที่มีระดับพลังแบบไม่สูงมากเพราะมันก็จะช่วยเพิ่มพลังได้มากเลยทีเดียวพระเอกเขาก็เลยเสนอซื้อมันภายในราคาถึง 20,000 ด้วยกันซึ่งจากนั้นและหนานกงเฉินมันก็มาประมูลตัดหน้าพระเอกไปในราคา 50,000 และพระเอกเขาก็ได้ยินคนข้างหลังที่ก็กำลังคุยกันนะครับว่าหนานกงเฉินถึงแม้ว่าเขานั้นก็จะรีบซื้อดอกไม้เจ็ดสี นี้ไปแต่ว่าเขาก็จะไม่สามารถนำมันมาใช้งานได้เป็นเพราะว่าระดับพลังของเขามันก็สูงแบบมากจนเกินไปแต่ที่เขาซื้อมันก็เป็นเพราะว่าต้องการจะมากลั่นแกล้งไม่ให้พระเอกนั้นได้รับของชิ้นนี้ไปนั่นเองแต่ว่าปรมาจารย์คนนี้เขานั้นก็พยายามที่จะมาห้ามพระเอกเอาไว้เลยนะครับและก็บอกไปว่าศิษย์ใหม่อย่างเจ้าก็คงที่จะไม่สามารถมาซื้อราคาไหวแน่ๆคงจะไม่สามารถต่อสู้ราคาได้เพราะว่า 50,000 มันก็แพงเกินไปสำหรับศิษย์หน้าใหม่ซึ่งหนานกงเฉินมันก็มีความต้องการที่อยากจะทำให้พระเอกนั้นขายขี้หน้า ในงานนี้นะครับผมและมันก็เลยบอกกับท่านผู้อาวุโส ไปเลยว่าท่านอาจารย์ไม่เป็นไรหรอกก็จะให้พระเอกนะครับมาประมูลแข่งกับมันไปได้เลยเป็นเพราะว่ามันนั้นก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าพระเอกนั้นก็จะมีปัญญาจ่ายได้แพงขนาดไหนและก็จะมาสู้ราคากับมันไปได้ไหวหรือไม่แต่ว่าพระเอกนั้นก็ได้กวนมันกลับไปนะครับโดยการใช้ตราสัญลักษณ์ที่หนานกงเฉินมันเนี่ยก็ไม่มีและพระเอกเขานั้นก็จะได้ของชิ้นนี้ไป โดยที่ไม่มีใครสามารถมาประมูลแข่งกับเขาไปได้อีกซึ่งตราสัญลักษณ์นี้นะครับมันก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็นประกาศสิทธิ์ของสำนักซุนหลิงซึ่งตัวโกงนะครับเมื่อได้เห็นมันก็ถึงกับต้องอึ้ง